โอ้ยแมงอะไรโอ้ยกลิ่น
อ๋อ
แมงแกงเต็มเลย
มันยัง
หมูเต็มจานครับ อืมน่า
เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันที่ครัวป่ากล้วยนะครับโอ้ย หนักมากวันนี้เอาแบตเตอรี่มานะครับเราจะทำไฟล่อแมงกันนะครับผมพ่อน่าจะเตรียมอุปกรณ์รอแล้วไปเอาแบตไปหาพ่อก่อนหนักมากนะครับเนี่ย พ่อมาแล้วโอ้ยหนักมาก
เติมนั่นกะ
เติมไว้แล้วพ่อไหนไฟเรา
ตัวลองลองไพ่ก่อนก่อน
ลองไฟก่อนนี่ครับพ่อเตรียมไม้ไปหมดแล้วอันนี้ก็คือจะทำเป็นคานคานวางไฟนะก็รอติดตามนะครับอธิบายจะไม่เข้าใจรอดูภาพแล้วกันก็จะมีไฟสีม่วงไฟสีสีฟ้าเนาะที่แรกพ่อนึกว่าเป็นสีขาว <laughs> นี่เราใช้มีเขาเรียกว่าอะไรอันตัวเนี้ยอินเวอร์เตอร์นะครับก็แปลงไฟจากแบตเตอรี่นะครับเข้าเป็นไฟ เอ ซี นะครับจากไฟ ดี ซี เอ้ยงงไฟไหนไหนไม่รู้ <laughs> นี่เดี๋ยวเรามาลองไฟกันก่อนนะครับก่อนที่นำไปติดตั้งนะเริ่มจากขั้วบวกก่อนเนาะ
มันจะ บวกบวกกันนะ
บวกแล้วค่อยลบนะครับ เปิดสวิตช์ดูพ่อลองดูอืออืออุ้ย
นี่
<laughs> นะเดี๋ยวลองเสียบดูครับอ้าวลองเสียบดูเลยครับ
เอาเสร็จแล้ว นี่เนาะ
ออกไหมอันนี้ไงไฟสีฟ้าครับ
นี่ออกแล้วออกแล้ว โอ้สีฟ้าดิ
จะเป็นสีฟ้าสีฟ้าหน่อยอ่ะสีม่วงดู
มา
ออกไหม ยังไงครับผม เออมาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้ยได้อยู่ออกแล้ว
ฮะออกแล้วออกแล้วออกแล้วนี่นี่นี่เป็นสีนี่เนี่ยออกนะ
ออกแล้วนี่ เออมันบอกกลางคืนเนาะกลางคืนจะเห็น
กลางคืนกะทันทีดีอ่ะ
สีม่วงคุณผู้ชมเนี่ย ไฟมันกระพริบกระพริบอยู่เนี่ย
เออได้ละได้ละได้ละ
เรียบร้อยครับสรุปก็คือได้เนาะ
ได้ละ
เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบกันนะครับมาเดี๋ยวให้พ่อมาอธิบายก่อนเราจะทำยังไงนะครับ
ดูมาโคตรนี่ละนี่
ขุดหลุม
ดูนี้
ขุดหลุมนี่คือฝังไม้
อืมของไม่
ไม้ไม้สูงๆเลยนะเสาสูงๆขึ้นไปแล้วก็เอาไฟเอาไฟหลอดใหญ่อะไปตั้งไว้ข้างบนนะครับอ่า
เอา
อืม
เสานี่นะ
เสานี้เนาะ
อืมเสานี้
นี่ก็จะเป็นคานนี้เนาะ
เออสถานนี้
ฝั่งนู้นก็ทำอย่างนี้เหมือนกัน
ทำอีกเหมือนกันหลอดรูปนี่เป็นหลอดสั้น
หลอดสั้นก็คือนี่
สั้นอืม
ดอทเล็กนะครับที่เป็นสีขาวเนี่ยถ้าเปิดมามันจะเป็นออกสีฟ้าเนาะ
เป็น เออออกสีฟ้า
อ่าสีฟ้าไว้ข้างล่างนะครับ
สีม่วงอยู่ด้านบนชุดๆนะถ้ามันมันโดดมาข้างบนอ่ะมันหันสีผ้าดังรูมอ่ะมันเดี๋ยวลงมาดังรูมเนี่ยยังนะ
อ๋อ
ถ้าลงมามันลงมาหาสีผ้าเนี่ยเขาก็เอาเอาพยางห้องห้องนี้
ครับ
ถ้ามันลงมาใส่มันลงใส่พยางก็ลงใส่น้ำอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวเราก็จะทำถัง
เออทำถังนี่
น้ำอะไรไว้ข้างล่างเดี๋ยวเราติดตั้งกันนะครับ ขุดหลุมเรียบร้อยอันนี้ได้ประมาณศอกนิดๆนะครับผมแล้วก็เราก็ต่อไฟ พอดีสายที่ติดมากับไอ้หลอดมันไม่พอนะครับต่อต่อสายไฟหน่อยพ่อกำลังจะมัดทีแรกว่าใช้ลวดมัดนะเอาเชือกนี้มัดก็น่าจะแน่นครับ
อืมกะ
อันนี้ข้างล่างนี่ก็ใช้เทปพันหน่อยแล้วข้างบนนี่ก็จะเป็นขวดนะครับขวดน้ำปิดหัวไว้เพราะว่านี่จะอยู่ข้างบนนะครับเวลาฝนตกก็จะโดนตรงนี้นะตรงนี้ก็พ่อทำเชือกมามัดไว้สามทางนะเอาไว้ดึงนะครับให้มันแน่นดึงคนละทิศยันกันไว้นะครับ ลมมามันจะได้ไม่เป็นไรนะพ่อเนาะ
อืมกะ
ลมแรงนะครับตรงนี้มันโล่งไงฮะ เนี่ยพ่อมัดก่อนครับ โอ้ยสูงมากครับคุณผู้ชมเราเอาไฟมันส่องไปทางทางนู้นนะทางกลางทุ่งนู้นนะเชือกมัดไว้ตรงนู้นน่ะหนึ่งเชือกขึงไว้ตึงไว้ ไม่รู้มองเห็นเชือกไหมดึงสามด้านนะครับนู่นไปไปอันนี้ไปอันนี้แล้วก็ไปอันนี้โอ้ตอนนี้ฝนเริ่มตกแล้วครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำข้างล่างกันนะครับ เรียบร้อยครับผมนี่เอาพยางใส่แล้วนะครับหลอดไฟก็เราจะหั่นไว้ตรงนี้นะ หั่นพยางลงไปหลอดไฟใส่ไปอย่างนี้มันจะกันตรงรูตรงนี้ได้นะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม
นี่เออนี่แหละ
ถ้าแมงมาชนปุ๊บมันก็จะล่วงตรงนี้
ถ้าเข้ามานั่นน่ะอย่างก็ตีตีหลอดเนี่ย
ฮะสไลด์สไลเดอร์
ปั๊บ
อันนี้เราก็ใส่น้ำไว้ข้างล่างครับ
นี่แหละ
ได้กระมังมาแล้วครับนี่ใส่ไว้อย่างนี้ นี่
อืมประมาณนี้พอละ
นี่แหละเรียบร้อยครับผม แมงก็จะอยู่แถวนู้นนะพ่อเนาะ
พูดละ
มองเห็นไฟนี่นี่ข้างบนพอเห็นไฟนี่เป็นสีม่วงนะมันจะมาเห็นสีฟ้ามันจะมาหาสีฟ้าพอมาหาสีฟ้าเป็นไงพ่อ
มาสีผ้าก็โดดตรงนี้
<laughs> ไม่โดนนี่ก่อนดิ
โดดโดนนั่นนะ
โดนนี่ก่อนโดนพยางแล้วมันก็จะกิ้งลงมานี่ตกลงน้ำอย่างนี้ถ้าเกิดฝนไม่ตกคืนนี้เราจะมาเปิดไฟกันมาอันนี้ก็เดี๋ยวเอากระมังมาใส่ไว้นะครับ สองให้ตักกล้องหน่อยโอ้คุณผู้ชม นู่น พ่อเปิดไฟไปแล้วครับนู่นโอ้โหเราไปดูกันไม่รู้ว่าได้แมงไหม พ่อ รับยัง โอ้ยมาดูแมงอ่ะพ่อเปิดไฟไปแล้วเหรอพ่อไม่รอเลยอ่ะไม่ทันเห็นตอนเปิดเลยพ่อลองปิดดูไหมพ่อพอดีฝนเพิ่งหยุดตกนะครับพ่อก็เลยแบบว่าแมงน่าจะออกไงพ่อก็เลยแบบเปิดไฟก่อนเดี๋ยวให้พ่อปิดดูก่อนพ่อลองปิดดูหน่อย ปิดดูหน่อยแล้วค่อยเปิดใหม่เป็นยังไง นี่เป็นอย่างนี้ มองไม่เห็นเลยนะ ไปพ่อลองเปิดดูครับ อืม ไฟข้างล่างจะเป็นสีฟ้าอย่างนี้นะครับโอ้ยนู่นส่องไปข้างบนข้างบน
น่ะเมีย โอ้โหน่ะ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 เมียนักขนาดเลย
แมงมาเต็มเลย ข้างบนเนี่ยมันจะล่อมานะครับ แล้วมันจะมาข้างล่างมามาดูข้างล่างกัน
เออเมียกะเมียกะ
ดูทางไหนดูนี่ไง
นี่นี่มาขอเออนี่นี่นี่นะนี่นี่นี่บอเนี่ย
โอ้ เยอะแล้วเยอะแล้วคุณผู้ชม
โอ้โห
มาดูมาดู
นี่
โอ้ยแมงอะไรโอ้ยกลิ่น
อ่าเท่า
แมงแกงเต็มเลย
มันเมียงเมียงเหม็นจะมาเมียงเหม็น
เออโอ้ยแมงแมงนี่คุณผู้ชม
เออ
แมงกระชอน แมงจอนน่ะแมงจอนน่ะ
นี่นักขนาดเลย ขอ
โอ้เฮ้ยนี่อะไรอะพ่อนี่แมงอะไร
เนี่ย ก็เมียงเมียงเมียงนูนใหญ่นั่นนะ
โอ้แมงนูนใหญ่
นี่เมียงเมียงเขียวนั่นนี่
โอ้
นี่นี่เมียงเมียง
โอ้ยแมงอันนี้แมงเขียวแมงแมงทับไหม
เมียงเขียว เออนี่
อันนี้ก็อันนี้ก็กินได้เนาะ
กินได้กะ
โอ้ยแมงหลายอย่างเลย
โอ้หลายอย่างก็โทษ
โอ้ยโอ้ยอันนี้อันนี้กินไหม
ไม่กินกะก็กิน
โอ้ย
อูเดียดอูเดียดขออูเดียด
แมงอูแดดนี่
ไปโผล่คนเนอะคนก็นักขนาดนั้น
อันนี้แมงนูนน้อยอ๋อมาไปดูฝั่งนู้นนะ
ไปดูเผาคนหนู
โอ้ยนี่ก็เยอะพ่อ
โอ้ โหอันนั้นก็เยอะขนาดเลย
โอ้แมงนูน
อ่าเท่า
อุ้ย อุ้ย เนี่ย
บอกว่าแล้วถ้าฝนตกนะมันผลอย่างนั้นมาเลยอ่ะ
วันนี้ฝนตกทั้งวันครับแล้วก็มันหยุดไง
วันหนู เออ
โอเคครับเดี๋ยวคืนนี้เราจะเห็นเก็บด้วยนะวิธีเก็บด้วยเราต้องมาคอยเก็บเป็นพักๆนะเพราะว่าถ้ามันเยอะไปเนี่ยมันจะมาทับๆกันแล้วตัวอื่นอ่ะมันจะบินออกไปได้ไง
เก็บไปก่อน
อ่ะ ไว้ตักหมดนี้เนาะ
ทั้งหมดอีกอ่ะ
แล้วเราจะเอายังไงพ่อ
นี่ นี่นี่นี่คุณไปใช่ ตักไปนี่ก่อนเก็บไปนี่ก่อน
อ๋อตักรวมอย่างนี้เลยคุณผู้ชม
อ่าตักรวมอีกอ่ะ
คือพรุ่งนี้เราค่อยมาคัดเอา
คาดเอา
คัดเอาตัวที่กิน
เออนี่ นี่
โอ้โห
ขอ
แมงกระชอนเยอะเลยตัวเนี้ย
เออฮะ
โอ้ย แมงเข้าคอโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย
บอกนี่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 
อืมโอ้ย
เฮ้ย
แมงเข้าปาก
เฮ้ย
โอ้ย
อ่า
มาเอามาเอามาข้างนอกพ่อ
เอาไป
นี่นี่อะไรน่ะอะไรน่ะ
ไหม เมียงหมดอ่ะ
มาดูข้างนอกเดี๋ยวพ่อไกลๆหน่อยมา
เออไปไกลมา
ไอเนี้ยเนี่ยจิ้งหรีดตัวเล็กๆเรากินได้ไหม
ไหน กินได้กะกินได้กะจิ้งหรีดตัวน้อยนะ
อ๋อ นี่
เดี๋ยวผมเอาละเอาตัวใหญ่เอานี่แกนี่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 แหละนี่แหละมันเป็นยังอืม
นี่ อ่ะปิดปิดไว้งี้หน่อยปิดไว้งี้หน่อยเดี๋ยวพ่อมาเก็บอีกมั้ย
เก็บอีกเก็บอีกให้มันให้มันรอบ
อีกรอบหนึ่งแล้วก็ปิดไฟเนาะ
ให้มันปิดไฟเลย
งั้นก็เดี๋ยวกลับก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาดูครับว่าเราได้แมงอะไรบ้างแล้วเราจะทำอะไรกินนะพรุ่งนี้เจอกันนะผมเดี๋ยวกลับก่อนเนาะ
อืม อืมมา
พ่อก็จะได้นอนพักผ่อน สวัสดีครับคุณผู้ชมอันนี้ผมต้องเอาโทรศัพท์ไว้ตรงหน้าผมเลยนะเพราะข้างบนผมไหมผมมีไอ้หมวกอันนี้ครับ ฝนตกหนักมากครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูแมลงนะแมลงเมื่อคืนนะครับนู่นโอ้เปียกหมดเลยพ่อน่าอยู่นู่นแหละเดี๋ยวเราไปดูกันนี่อุ้ยน้ำท่วมโอ้โหน้ำน่าจะท่วมคุณผู้ชมดู ดูนาครับฝนตกหนักมากดูเสื้อกันฝนเอาไม่อยู่ครับเออพ่อ พ่อโอ้ยฝนตก โอ้ยโอ้ โอ้อยู่ข้างล่างแมงแมงแมงเยอะไหมพ่อ
เยอะอ่ะ
เยอะเหรอโอ้ ดูแมงก่อนโอ้โหนี่คุณผู้ชม
นี่ นี่ดูลูกนี่
เยอะเยอะเยอะโอ้ไม่รู้เสียงเป็นไงนะ
เท่า อ่าเท่า
อันนี้ยังเปียกเลยพ่อเนี่ยเอาไม่อยู่กองนี่แบบต้องเอาผมผมถ่ายเงี้ยเมื่อกี้ <laughs> ต้องเอาใกล้ๆ
เออเนี่ยละ
โอ้ฝนตกแรงมากคุณผู้ชม
ตรงนาขนาดเลยอ่ะ
นี่นำเสนอเลยนี่เขาเรียกว่าปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บเอาไว้ใส่กันฝนกันแดดเนาะ
กุ๊บ กุ๊บ กุ๊บกราบกุ๊บกราบ
ปุ๊บกาบทำมาจากกาบไม้เนาะ
เออ เออแบบเออกราบไป
กาบไม้โอ้ฝนตกหนักจริงครับ
นั่นแหละ โอ้สุดยอดเลยอ่ะ
ดูดิเปียกหมดเลยอ่ะ
โอ้โธ่
เออ เอ้ยแมงก็ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะอยู่นะเมียงนะนี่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 
นี่ เยอะเลยคุณผู้ชม
นี่
นี่ โอ้มีหลายแมงเลย
ไปเนี่ยก็
น้ำมันท่วมแล้วแมลงมันออกมาครับ มันจะมีนกมาบินมากินด้วย
เนี่ยน่ะ นี่กะ
โอ้ที่ท่วมไปแล้วพ่อเนี่ย
ไม่มันนี่น้ำขึ้นนะเนี่ย
ดู ดูดูดูแถวเนี้ย น้ำนองน้ำไหลหมดเลย
ฮะ
เดี๋ยวถ้าน้ำขึ้น หาปลา
อืมน่ากะทางขึ้นนะ
ไหวไหมพ่อไหวไหมหนาวไหม
หนักขนาดนี้ลองก่อนลองก่อน
ลองดูหน่อย
ลองดูก่อน
เดี๋ยวถ้าน้ำขึ้นนะครับ ได้หาปลากัน แต่ตอนนี้
ไหวละไหวละ
<laughs> เดี๋ยวคิดดี
ไหวนะใครยังไปยังมามือปื้มหมดอ่ะ
มาเดี๋ยวเราดูแมลงกันนะครับ
เอา
เอาปีกแล้วขาออกเนาะ
เอาครับ
อันนี้คืออะไรพ่อแมงอะไร
เมียงเมียงนูนใหญ่
แมงนูนใหญ่เนาะ
อืมใหญ่
อันนี้นี่แกะเสร็จแล้วนะไอ้ที่ยังไม่แกะจะเป็น
นี่ นี่ทำเกี่ยวอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่ เป็นอย่างนี้เนาะ
อืม
แมงนูนใหญ่
นูนใหญ่
อ่ะมีอะไรอีกพ่อ
เมียงจวน
แมงจอนแมงกะชอนนี่รู้จักกันดีครับ
อืม นี่เมียงจวน
คนส่วนใหญ่จะเคยกินนะ ถ้ามันบินมาเนี่ย มันจะมีไข่ใช่ไหมพ่อนี่ลองลองแกะดูได้ไหมก้นมันอ่ะ
นี่ คุณมันขาวจุลนะมันมันมันเหมือนมีขี้ดินนะมีขี้ทรายนะ
เออ ลองลองลองแกะได้ไหมมันจะมีไข่
นี่นี่
มันไม่มีดี มันไม่มีขี้อะเนาะ
มีขี้นี่นี่นี่สีขาวหมดนี่นี่นี่
โอ้นี่นี่นี่
นี่นี่ไข่นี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 ่ไข่มันลอยอยู่เนี่ยไข่มันลอยอยู่
อ๋อครับครับ
นั่นน่ะ
จะเป็นไข่อย่างนี้
เมียดเมียดนะนะ
แต่ถ้าเราไปเก็บเอาตามทุ่งนานั้นมันจะมี
โอ้มีขี้
มีขี้
ขี้ดิน
อืม
นี่เมียงนี่เมียงนุ่นเขียว
ไม่เอาในเรียกแมงนูนเขียวอัน
ช่วงช่วงช่วงไข่นะมีไข่นะเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าดอกเกล็ดสีออกอ่ะ
อ๋อ จะเป็นสีเขียวอย่างนี้นะ
มีสีเขียว อืม
นี่อันนี้ขอดูที่ยังไม่แกะ เดี๋ยวพ่อแกะก่อนนี่พ่อเรียกแมงนูนเขียวเนาะ
อืมเขียว
หลังมันจะเขียวจริงนะ
หนังเขียว
อ๋อ แถวบ้านคุณผู้ชมเรียกแมงอะไรครับเนี่ย อันนี้ก็
เอาพักพักนี่เหรอ
เด็ดปีกเด็ดขา
อืมนี่กะ
อ่าเหมือนกันครับ
นี่แหละ
เด็ดปีกเด็ดขาครับผม แมงจิกุงจิกุง
กุ้งกุ้งอืม
บ้านเราเรียกจิกุง โอ้จิ้งหรีดก็
เขานี่เขาเรียกปีกเล็ดขาเนี่ย
เด็ดปีกเด็ดขานี่ต้องเอาที่ตรงคอออกด้วยนะเนี่ยเนี่ย
นี่ อืมอืมนี่นี่นี่
อันนี้ลูกอันนี้ต้องออกนะครับ
เออเราออกนะ
ถ้าเป็นจิ้งหรีดนะ แล้วก็เอาขี้ตรงก้นออก ดึงก้นเนี่ย ขี้
นี่นี่แหละมันกระโถนั่นแหละ
ก็จะได้แบบนี้ อืม ครับ หลายแมงจริงนะเนี่ย
ไอ้เมียงก็ไอ้ยัง
โอ้นี่นี่นี่
ไหนเออนั่นนั่นเอาจะจะเข้าแล้วเนี่ย
จะเข้ากะ
นั่นกินนะให้กินกินนี่นะอ๋อนี่นะ
อืม ตั๊กแตนข้าว
อืม
ข้าวใหม่ โห หลายแมงจริงหลายอย่าง
นี่นี่เขาห่อแมงเข็ม
อ๋อ แมงเข็ม
อืมนี่แหละ กล้องมันเหลี่ยมเหลี่ยมสี่เหลี่ยมเหลี่ยมมันห่อแมงเข็ม
อ๋อ ครับ ครับ
นี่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 
โอ้ย คล้ายๆแมงสาบนะพ่อนะไม่ใช่เหรอ
เออเออไม่ใช่ไม่ใช่
หลังเป็นไงพ่อ
นี่
อ๋อ หลังเป็นอย่างนี้
อืม
นี่คือแมงเข็มนะครับ อ๋อ เนี่ย ไอ้เข็มเข็มนี่เหรอ
เออนี่แหละ
ที่แหลมๆเนี่ยคุณผู้ชมเขาเรียกว่าเข็มนะ
เออ แมงเข็มแมงเข็ม
แมงเข็ม อ๋อครับ
อันนี้
มันมีกลิ่นไหมพ่อ มีกลิ่นเหมือนแมง แมงไอ้แมงแกงอะไรพวกนี้ไหม
มันไม่กิน
ไม่มีกลิ่นเหรอ
มันมันหน่อยนะนะ
อ๋อ
เนี่ยจักจันจักจัน
อ๋อนี่จักจัน
หน่อยมันมาสัมปะเมียงนะเนี่ยนะ
ครับ แมงเยอะจริง
อืมก็ต้องใส่เอาอ่ะเนี่ย
ๆครับ และที่เป็นปีกพวกนี้ก็คือแมงเม่าเนาะ
เมาเมา
แมงเม่าไม่เอามั้งรอบเนี้ย
เมา เมาเมาเมา
มันเปียก เดี๋ยวคัดแมงก่อนนะครับ โอ้ จะเสร็จแล้วครับผม อันนั้นแมงเม่าเนาะ แมงเม่าไม่เอาครับ
เมา
โอ้โห
อืม เห็นนักเกินเลยแน่
เฮ้ยประมาณ สองขีดหนึ่งถึงไหมขีดสองขีด
โอ้สองขีดกะ
สองขีดเนาะ
อืมว่าสองขีด
ประมาณสักสองร้อยกรัมนะครับถ้าสองขีดขีดละหนึ่งร้อยกรัมประมาณสักสองร้อยกรัมก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ย
เยอะกะ
ดูแมงกะชอนเต็มเลยแมงหลายอย่างเลย
หลายอย่าง
ทำอะไรกินดีอะ
ทอด
ทอดเนาะทอดง่ายๆเลย
อืมทอดทอดง่าย
ทอดแมงรวม
อืมทอดแมงรุม
หลายอย่างเลยครับมาเดี๋ยวเดี๋ยวล้างก่อนเดี๋ยวเราจะเริ่มทำอาหารกันนะครับมีอะไรบ้างพ่อเครื่องเรา
นี่ นี่ เกลือชูรสเทียมน้ำมันเออ
แล้วก็แมง
แมงนี่
อ่าปรุงรสแค่เกลือชูรสนะครับ
แม่น
กระเทียมนี่ก็จะทำให้หอมเนาะเจียวเจียวแล้วจะทำให้หอม
ให้มาหอม เจียวกระเทียมก่อน
อันนี้เราจะทำอะไรครับ
ปรุงอะกะ
อ๋อปรุงให้แมงเม่าแมงเม่าจริงๆแมงเม่ากินได้นะ
อืม นี่นะ
เนี่ย
ชูรส
อันนี้จะปรุงรสแค่เกลือชูรสนะครับ
เกลือนะครับ
คนให้เข้ากัน โอ้
อันนี้พอดีแยกหน่อยนี่เนอะ
พอครับ ฮะ
แยกตัวใหญ่เองทอดก่อน แยกกันถ้ามันเหมือนแยกมันอันนี้ไหม้มันมันกรอบอะ
อ๋อ กลัวมันจะสุกไม่พร้อมกันครับผม
เออแม่น อร่อยนี่นอนวันนี้
แน่นอน
อยากขนาดละอยากตัวใหญ่เองทอดก่อนเนี่ย
อ่าครับ
เอาละครับผมกระทะลงเตาแล้วครับ
โอ้ย
นี่โอ้
เตานี่ก็สบายอยู่นะพ่อเนี่ย
ไวมากไวมาก
โอ้ยนี่ดูดูไฟออกข้างหน้าเลย
รอหมอแห้งก่อน
แป๊บเดียวคุณผู้ชม
โอ้โหยังตัวเหนื่อยเอาละครับผมใส่น้ำมันลงไปครับ
หม้อแห้งแล้วครับ ใส่น้ำมันลงไปฝนเริ่มตกแรงแล้วดูดิ
โอ้โหในปอมันถึงเหมือนยุทธนะวันนี้นะ
มันทั้งวันแล้วพ่อผมว่าไม่หยุดละ
ปวดอะ
ในดูกลางนาน่ะโอ้โหเต็มเลยโอ้ยน้ำมันดีแล้วพ่อ
เออเอาละครับ
ดิ้นแล้วน้ำมันดิ้นแล้วครับร้อนแล้วครับผมใส่ลงไปเลย
ดีละดีละ ใส่ลงไปนะครับ
นี่ครับ
เออเอาละวันนี้นะ
ผัดให้กรอบครับผม เอาให้กรอบหน่อยไหมพ่อเนาะ
เออเอากรอบหน่อย
สุกกรอบ
หน่อยเดียวหน่อย
แต่ว่าไม่ได้กรอบจนจนไหม้เนาะกรอบพอดีอะกรอบพอดีอะ
มันจะเออกรอบบอกบอกมันบอกบอกตรงนี้นั่นแหละ
เออให้พอดี
มันใหม่มันเหมือนล้ำนะ
ครับ
มันกรอบมันกรอบน้อยนั่นนะนี่ครับทุกหลักครับผมนี่ใช่ละ
ถูกแล้วเนาะ นี่มันไม่ค่อยระเบิดแล้วครับ
นี่ละ
นี่ถือว่าได้แล้วครับผม เดี๋ยวพักไว้ก่อนเอาว่านี่ นี่คือชุดแรกโอ้โหดูดูแมงจีนูนอ่ะมันมาก นี่คือแมงนูนยักษ์ครับ
หมด
เหมาะเหมาะ
เหมาะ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 กำเดียวเนี่ย
อันต่อไปนี่เหลือแต่แมงจีซอนคุณผู้ชม
เออ
เนี่ยโอ้โหแมงได้เยอะเหมือนกันนะพ่อเนี่ย
เนี่ย
จีซอนทั้งนั้นเลยอ่ะ
เขามาแล้วป่ะบ่ไอ้ปอเนาะ
โอ้ครับจะใช้หม้อเดิมเนี่ยครับลืมไป
เออปอเดินมาแล้ว
โอ้โหจีซอนเน้นๆแล้วก็มีตั๊กแตนด้วย
โอ้ โอ้
คนครับผม นี่
โอ้
คั่วคั่วให้สุกแห้งกรอบนิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนิดหน่อย
กรอบมากมันจะขมนะ
นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับผม
เรียบร้อยแล้วครับมันไม่ระเบิดแล้วนะ
เอาละครับ เนี่ย
ไปเดี๋ยวเราก็จะเจียวกระเทียมกันนะครับ
กระเทียมนะครับผม
เจียวครับ เจียวกระเทียมให้หอมก่อน โอ้ยหอมมากเลยครับผม
ชุกแล้วครับนี่ครับเรียบร้อยครับผม
เรียบร้อยกระเทียมเรียบร้อยครับ
นี่ใส่ลงไปครับพอท่อ
ใส่แมงลงไป
ปรุงปรุงหน่อยปรุงหน่อยใส่เกลือหน่อยชูรสหน่อย
เกลือชูรส
หน่อยเดียว เอาละครับ
อืมให้เข้ากันโอ้ยกลิ่นมันหอมกระเทียมนะ
สุดยอดเลยอะ
แมงรวมทอดกระเทียม <laughs> โอ้ยกลิ่นหอมมากคุณผู้ชม หอมกว่าเมื่อกี้อีกนะมีกลิ่นกระเทียมมาเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ความก็ เอาอีนะทางเขาซอสอีนะ
ครับ
นี่ครับ
โอ้โห น่ากินน่ากิน
เอาละครับผมได้แล้วครับนี่
เรียบร้อยนะ
เรียบร้อยครับ
เอามาเข้ากันนะครับผม
โอ้นี่
โอ้โหกลิ่นหอมมากพ่อ
ฮะสุดยอดแล้วเนี่ย
หอมจริงหอมจริงหอมกระเทียมอ่ะ หมูเต็มจานครับ เรียบร้อยครับคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาชิมกันครับ
เอาละครับจี้มาครับผมโอ้โห
เอาละครับเดี๋ยวพ่อจะชิมครับ
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่นะครับ
คำแรกครับผมโอ้ยจัดแมงกะชอนครับ
ฮะ
แมงรวมแมงรวม โอ้ยเสียงกรอบๆนะเนี่ย
อืม อี้ก่าเหมาะขนาด
อี้ก่าเหมาะขนาด
อีกะอีกะเหมาะขนาดอ่าสุดยอดเลยอะ
สุดยอด
มันหอม
มันหอมนะ
อืมเหมาะเต้นเนอะเหมาะเต้นเนอะนี่นี่เมียงนี่นะ
อันนี้แมงอะไรนะ
เมียงแมงนูน
แมงแมงนูนเขียว
นูนเขียว อืมมีไข่
เอาเหรอ
อืม
อืม
อืมไข่เต็มต้องแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้นี่นี่พ่อยังไม่จัดเลยแมงไอ้แมงแมงนูนแมงนูนยักษ์
อืมอืม
นี่เลย
อืมมันมีไข่แต่ต้องกินกินกินทำอย่าง
มันเป็นไงว่ามันมันมันแข็งมันกรอบมันนุ่มอย่างเงี้ย
มันนุ่ม
นุ่มเนาะ
อืมมันนุ่มดี
อืม
นุ่มแล้วก็กลิ่นหอมกลิ่นทำอย่างเนอะเหมือนกันนะ
อืม เปลือกไม่แข็งเหรอพ่อ
ไม่แข็งเกลือไม่แข็ง
อืม
ท่อ
โอ้ยแมงจีซอนโอ้ยกี่ตัวนะพ่อ
อืม จวนเหรอฮะ
อืม
อืมสุดยอดเลยอะวันนี้จะ เหมาะขนาดเลย
เต็มใจสะใจนะวันนี้นะ
อืมอืม อืมนี่คืออย่างนี้อืม
นี่ลองลองดูไส้มันเป็นไงพ่อมีไส้มีอะไรข้างในไหม
นี่ นี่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 
อ๋อ
อะไรไม่ใช่มันเนอะ
ครับ
อืม อืม
อืม
สุดยอดแล้วอย่างที่พ่อว่าแมงแมงสีเขียวนั่นนะนี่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 
เนี่ย ครับโอ้มีไข่ไหม
นี่มีไข่มีไข่เนี่ย
อ่า
นี่นี่นี่ไข่นี่
อ๋อครับ แมงนูนเขียว
อืมเหมาะเหมาะ เท่า อืม
อันนี้แบบสะใจมากเลยนะกินแบบไม่ต้องเสียดายเลยครับ
อืม
ทีละสี่ห้าตัวเลย
อืม อืม
เอากลืนน้ำลายตาม
นี่ยังอ่ะ นี่ไข่เนี่ย
อันนี้ไข่ทุกตัวเนาะแมงเขียวเนี่ย
อืม อืม
อืมมาครับมามานั่งกินกับพ่อแล้วครับหิวครับผมอันไหนอร่อยสุด
สุดยอดเลยสุดยอดสุดยอด อ่ะว่าอร่อยกูอย่างอ่ะ
อร่อยทุกอย่าง
อืมกูอย่างอ่ะ
จัดแมงจีซอนแล้วกัน อืมโอ้
อืม
กี่ตัวเนี่ยคุณผู้ชมดูห้าหกตัวครับ
อืม
จัดไป กินน้ำลายหลายรอบแล้วเห็นพ่อกินเมื่อกี้ อืม มันมันนะพ่อ
มัน
อืม
อร่อยด้วยนะ
อร่อยอร่อย เนี่ยฮะ
นี่ครับ ข้าว
อืม แมงจีนูนยักษ์ครับ อืมจีนูนยักษ์นี่เนื้อมันหวานเนาะมันมีความหวานในเนื้อแต่เปลือกมันเปลือกเปลือกมันก็แข็งหน่อยนะพ่อ
อืมหวาน เหมือนกันเนอะ อะไร
อืม
เมียงน่ะ
อืมจีนูนยักษ์เนี่ย หัวมันกินได้ไหม
นี่ก็
อืม อันนี้แมงเข็มครับคุณผู้ชมที่พ่อบอก
เมียงเข็ม
เข็มมันก็ตรงนี้มันอะเนี่ยข้างล่างมันเนี่ย
แม่น่ะ
เห็นไหมเหมือนเข็มมันเนี่ยเขาเลยเรียกแมงเข็ม
นี่นี่
อืม โอ้โหร่วงโอ้
อืมเมียงเข็มเป็นไปบวย
ขนาดตายแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยผมลองชิมดูแมงเข็มเป็นไงไม่รู้โอ้ดูท้องมันก็น่าจะมันอยู่พ่อ เอาเข็มมันออกหน่อยโอ้มัน แหลมจริงนะเนี่ย นี่
อืม
อืมอุ้ยสามสี่ตัวเลยเหรอ โอ้โห นี่แมงเข็ม อืมแมงเข็มว่ามันมันกรอบๆเนาะ
กรอบเลย
มีความขมหน่อยเพราะขมอะไรไม่รู้แมงเข็มนะ อืมอืม นี่ไม่หิวข้าวนะมากินเล่นกินเป็นเพื่อนพ่ออร่อยอ่ะเพลินกินเคี้ยวไปเรื่อยๆอร่อยนะคุณผู้ชมพูดตรงๆเลย อืมพ่อชอบตัวใหญ่เนี่ย
แล้วชอบขนาดนั้นยังไงเหรอ
ข้างในมีรสชาติเนาะในตัวมันอ่ะ
อืม มีกลิ่นของมันรสชาติของมันอร่อย
ขอดูตัวเขียวดิตัวเขียว ตัวเขียวมีไข่ไหม อืมมีไข่
อืม
ไข่มันจะใสๆครับอืม เห็นไหมไข่ ใสๆอ่ะ
อืมวันนี้สุดยอดเลย
สุดยอด กระเทียมมันเข้าเนาะหอมๆอ่ะ
อืม กุ้งเอาไว้
ครับ
อืม
อืม นี่แมง เอาให้ดูอย่างนี้เลยแล้วกันอ่ะอืม
อืม
อืมคำเดียวครับดูกี่ตัวเนี่ยดูมาจัดเอางี้เลยคุณผู้ชม
คือปุ่นอ่ะ
อืม ยอด แมงจีซอนนุ่มสุดเนาะ
อืม
ไอตัวพวกนี้บางทีมันแข็งครับเคี้ยวไปแต่เนี่ยเคี้ยวนุ่มเลย
อืม
อืม
เอออืม
อุ้ยร่วงหมดพ่อ
อืม
<laughs> นี่เหมือนที่พ่อบอกเลยครับถ้าเกิดมันมาหาไฟเนี่ยมันจะมีแต่ไข่เนาะเนี่ย
อืมไข่
ดู แต่ถ้าเราไปแบบว่าเขาไถนาเนาะแล้วเราไปเก็บอันนั้นมันจะมีขี้
อืม ไม่กี่เหรียญ
อืม
อืมเท่า
อืมอย่างนี้เลยพ่อสะใจดีเนี่ยทีละอุ้งมืออย่างนี้เลยเนี่ยเอา ดู แล้วก็มาจัดนี้เลยครับอุ้ยอุ้ย
อืมสุดยอดแล้ว
อร่อยจริง
นี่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 
อันนี้คือกินแมงเล่นนะเนี่ย อันนี้สะใจพ่อทำเงี้ย
ไหน อืม
ทีละทีห้าตัวเงี้ยเนี่ยมาดูนะแล้วก็มันก็จะหายไป อืม
โอ้แล้วผมจะถามกำมวดแชมป์หนึ่ง
แล้วลองดู
อืม
เอาแบบสะใจอ่ะเนาะโอ้
นี่นี่นี่เฮ้ย
หมดแล้วพ่อน่ะ
นี่
โอ้
<laughs> นี่ครับ
นะอืม อันนี้ไม่ยอมแพ้เลยอ่ะ โอ้โห
โอ
เต็มปาก้ เต็มปาก
เตรียมปาก
อืม อร่อยเนาะ
อะไรกัน
แต่ถ้าแมงพวกเนี้ยกินเยอะทีเดียวมันเคี้ยวยากอยู่นะพ่อแมงจีซอนนี่ได้อยู่
ใช่
เนาะ ดูวิวนาไปด้วย น้ำท่วมหมดแล้วครับ ถ้าไปซื้อก็หลายตังค์อยู่นะผมว่า
โอ้
เขาขายขีดเท่าไหร่
ให้เป็นเมตร เมตรสามสี่สิบไปน่ะ
เม็ดนี่เท่าไหร่อ่ะขีดหนึ่งเหรอ
อืมกินเนาะเนี่ย
อันนี้กี่เม็ดสองเม็ดเหรอ
สองเมตรกว่าเกือบสามเมตรอ่ะ
อืมก็ประมาณแปดสิบเป็นร้อยนะประมาณร้อย
อืม
ก็ถือว่าไม่ค่อยแพง
มันมีเนอะไปช่อชื่อนะ
เขาไม่ขายกันเนาะ
อืม กินแล้วแหละ
แมงจีซอนในหัวมันกรอบดีนะ
อืมอืมอืม
ไม่แข็งครับกรอบดี จริงต้องกินเยอะๆอย่างเงี้ยคำเยอะๆเงี้ยสะใจเนาะ
นั่น
ห้าหกตัวครับ จัดไป
เอาก้อนตุกอืม
ครับ
อืม
อืมนี่ของแมงจีซอนนั่น
ไม่รู้
เปล่าอะไรจริงดีอ่ะ
ก็เห็นมีไข่ได้เหรอ
อืมเราชอบกินไข่อ่ะ ผมกินตัวนี้นะ
อืมแล้วตอนนี้ กระเทียมมันไหม้นะเหมาะ
ครับ อืมให้ภาพปิดท้าย
เอาเนอะ
ครับเอาเลยครับอืม
สุดท้ายครับ
เขาบอกว่าปิดท้ายได้เมียงามอ่ะ เมียงามจริงนะเนี่ย แม่สวยไง
อืม ใช่ป่ะ
<laughs> วันนี้ก็ประมาณนี้นะพ่อเนาะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะผมถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมทุกทุกท่านนะครับวันนี้นะครับทอดเมียงจวนทอดเมียงนูนแล้วก็ลายย่างเมียงรวมนะครับนี
เออแมงรวมแมงรวมโอ่เค
สุดยอดครับ